สวัสดีครับซืออี้นะครับที่รับบทปั้นครับผมก็ขอบคุณทุกคนครับที่ว่าชอบตัวละครปั้นเนาะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นแบบตัวละครแบบบทใหม่ในค่ายของเราอะไรอย่างนี้ขอบคุณมากๆครับที่ชอบบทบาทนี้ อืมต่างกันอยู่นิดหน่อยครับเพราะว่าไอ้ปั้นเนี่ยมุมมองความรักมันก็แบบเอาเห็นแก่ไม่ใช่เห็นแก่ตัวหรอกแต่ว่าเขาเรียกเอาแต่ใจตัวละครมันก็แบบคิดเด็กๆนะมันแบบวัยรุ่นนี้เฮี้ยวเฮ้าใฝ่หาความรักกันเนาะแต่ก็ไม่ได้คิดหรอกว่าผลที่ตามมาแม่งเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ต่างกับเรานิดหน่อยบางทีความรักมันก็ไม่จำเป็นต้องแบบอะไรขนาดเท่าปั้นอ่ะคือปั้นมันก็บางทีก็เกินไปเนาะคนอย่างปั้นในสังคมมันก็มีอะไรอย่างว่ามุมมองความรักของเรามันแตกต่างกัน <laughs> ส่วนตัวคิดว่าจบแบบนี้ก็ดีแล้วอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเอาแบบเอาซีรีส์มาเทียบกับชีวิตจริงอ่ะคือในชีวิตจริงของเราใช่ปะมันก็ต้องแบบไม่ได้แบบสมหวังอะไรขนาดนั้นเนาะที่มาของตอนจบก็คือคือปั้นอ่ะก็สมควรจะต้องไปญี่ปุ่นตั้งนานแหละแต่มันดื้อมันหัวรั้นมันเอาแบบเอาแต่ใจอะไรเงี้ยอยู่จนอยู่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยคือยังไงก็ต้องไปอยู่ดีบางทีเวลาเราพูดอะไรไปเราก็ไม่รู้อนาคตหรอกว่าจริงๆเราจะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อย่างว่าถึงพอจะบอกว่าจะรอปั้นอะไรเงี้ยก็ความผูกพันหรือความใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็อยู่เกิดอยู่แล้วแหละในสังคมนี้ลองดูในชีวิตจริงสิว่าเราเคยหวั่นไหวกับเพื่อนสนิทปะกับเพื่อนอะไรเงี้ยอ่ามันมาจากความอะไรก็ความสนิทก็ไม่แปลกหรอกที่แบบพอสกับวินอะไรเงี้ยมันจะอันนั้นได้ตั้งสี่ปีนะคิดดูดิใช่ไหมแต่ว่าปั้นมันไปนู่นอ่ะมันเจอใครมันคุยกับคนมันคุยกับคนญี่ปุ่นอยู่เรื่องปะล่ะก็ไม่รู้เรื่อง ครับก็ซีรีส์เรื่อง BadBrother รักร้ายน้องชายตัวแสบนะครับใครยังไม่ดูเนี่ยก็อย่าลืมมาดูนะครับเพราะว่าสนุกมากครับผมมีห้าตอนตอนนี้ก็จบลงแล้วนะครับก็ถ้าเกิดอยากดูเนี่ยเดี๋ยวก็มีลิงก์แปะให้ครับผมครับแปะครับผมบ๊ายบาย